ถึงเนี่ย
อ่านยังอะยังหนุ่มหนุ่มอียิปต์อะ ที่มา อาละวาดไอ้แท็กซี่อะทุบรถอะ เอออิสลามด้วยใส่ชุดอะไรนะกะ
ไอ้ชุดโต๊ะมัน
ไม่จ่ายตังค่าโดยสารอาละวาด
ใส่ชุดอะไรนะภาษาอิสลามอะฮะ
ชุดโต๊ะ ชุดโต๊ะ
ชุดโต๊บ ที่เป็นชุดขาวอะไรของเขาน่ะ
ยาวดู
เออ
นู่นนะมันก็ไม่ได้ออกห้องพักเลย
เอาอีกแล้ว
ไม่รู้เขาว่ากันหรือแล้วนี่นะ
จ่ายตังค่าอะไรนะค่าแท็กซี่เหรอ
นู่นเขามาห้ามไม่เชื่อนี่
มัน มาห้ามอีก
ไม่เพื่อนมาห้ามเราว่า
ไม่อยากรู้ว่าต้นเรื่องมันเป็นยังไงมันแบบ
ก็บอกคือมันให้เขามาส่งที่ หอที่พักและทีนี้มัน
ส่งที่ ส่งที่พัก
ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์แล้วทีนี้เขาก็ถ่ายคลิปไป
เอา เอามาส่งที่พักเลยทำไมไม่จ่ายตังค์อะ
มันโมโห ไม่รู้เปรตนี่ มาไล่ทุบแท็กซี่พังยับ
เปรตเลยเหรอเขาเป็นมุสลิมเหมือนกันนะว่าเขาเปรตได้ไงอะเออ
มันเปรตนั่นเลยไม่ใช่ กินยา
แต่มุสลิมแบบเขาใส่ชุดอย่างนี้เขาไม่มี อะไรมาเกี่ยวข้องเนาะเหล้าอะไรไม่มีอะเนาะ
เออ ยาเลย มันพัก มันพักบ้านคอยหลาแบบนี้จะจ่ายค่าเช่าไหมเนี่ย
เออ
เมายาไหมครับอะไรเกิดขึ้นมามาก
อุ้ย เมายาคงไม่อะมั้งกะ
นะ
ใช่ไหมอาหรับเมายามีบ้างไหม
มีกันแล่บางทีโอ้แต่ว่ามานุ่งชุดนี้เนี่ย
มีเหรอ นุ่งชุดนี้น่าจะเคร่งครัดพอสมควรเนาะ
เออ
น่าจะคัดศาสนาอยู่เลย
เดี๋ยวเลยมันพักบ้านคอยเหลาไอ้พวกนั้นถามกัน
ไม่ผมสงสัยว่ามันจะมีเงินชดใช้หรือเปล่า
แบบนี้ เออ มันแบบนี้มันจะจ่ายค่าเช่าไหมอ่ะ เมายาไหมครับอะไรเกิดขึ้นมา
อ๋อคอมเมนต์ใช่ไหม
มากขนาดนี้
อันนี้ลงข่าวภูเก็ตไทม์
เออ มีเยอะครับแบบนี้
โอ้ไม่ไหวอะช่วงนี้
ยายก็จบเลยไม่กลัว
ไอ
แค่มีเงินอ๋อมันอย่างตังนะ
อ๋อคนมีเงินเหรอ
มันคล้ายๆว่ามัน
ช่วงนี้กูภูเก็ต
เหมือนบางทีไม่เหมือนใส่ยาให้ใส่ได้ให้ไม่รู้
ข่าว อ๋อ
บางทีเวลาไปเที่ยวไปกิน
เออเออเออ
อาหารอะไรก็เพื่อนใส่
เพื่อนเพื่อนเอาใส่ในอาหารใช่ไหม
เออ
บางทีคนไม่เคยเมาอะเนาะกาโน่ใส่ในอาหารให้มันกินมันเมาแล้วทีนี้อ่ะอาละวาดใหญ่เลย โอ้ ต้อนรับเข้าเมืองใหม่เปล่าวะภูเก็ต
โอ้ยังทุกวัน
ไอ้เรื่องนั้นไปถึงไหนแล้วที่ว่าไอ้อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ ที่ว่า อะไรนะผมก็ลืมนะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวอ่ะ
ที่หมออะ
หมอนั้นโอเคไปแล้วมีอีก ที่เป็นชาวไอ้ ชาวอะไร ฮอลแลนด์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละลืมแล้ว
ที่มันทำอะไรอะ
ที่มันทำอะไรนะข่าวภูเก็ตตอนนั้นน่ะ
กระทืบตำรวจ ตำรวจเนี่ย
เออไอ้ที่ว่าแย่งปืนกับตำรวจน่ะ
อ๋อนี่ที่ ตลาดเนี่ย
ฮะเออนั่นแหละ
ที่ตลาด โอ้ไม่รู้ไปถึงไหนเนี่ย
ไม่มันไม่ลงข่าวต่อเลยใช่ไหม
เออ
เออ
ขายขี้หน้าเลย
มันเป็นประเทศอะไรแล้วอ่ะ
ตำรวจนั่นเหมือนสมชายเลย
ประเทศอะไรเขาจะถอนวีซ่ามันแล้วนั่นน่ะเออ
นะ เดนมาร์ก
เอ้ยไม่ใช่เดนมาร์กแลนด์นี่แหละผมก็จำชื่อประเทศไม่ได้
โฮเลน โฮเลน
ไม่น่า
ว่าโฮเฮีย
จำ <laughs> จำไม่ได้จริงๆแต่ได้ดู
ถ้าว่าเลนเลนก็มีโฮเลนอย่างนี้
อยู่ ได้ดูข่าวอยู่ที่ว่า มันน่ะนะตั้งโดนตั้ง5 ข้อหานั่นนะ
นั่นเลย
ฝ่าฝืนไอ้คำสั่งแค่ตรวจใบขับขี่เฉยๆนะนะ
แค่ตรวจ
เออ แค่ตรวจมันขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนแค่ตรวจใบขับขี่ไม่มีใบขับขี่เฉยๆนั่นน่ะ
อ๋อ
เออไม่เขาบอกว่า มันจะให้ตังค์ตำรวจด้วยตำรวจไม่เอา
อ๋อ
เออ ยังงงอยู่ว่าทำไมตำรวจไม่เอาวะ
อ๋อ ไม่สงสัยแบบว่าเขาก็ดูอยู่เหมือนกันนี่ตำรวจไม่เอา
ฮะ
เขาก็ดูอยู่เหมือนกันนี่ ช่วงนั้นนะ
อ๋อช่
ว่าที่ว่าเขา
วงนี้มันเป็นข่าวเนาะ
จับตามองว่าตำรวจเอาแต่ตังค์อะไรนะ
อ๋อข่าวก็ตำรวจก็ไม่เอาตังค์
เออ อ๋อมันจะให้ตังค์ตำรวจ
เออมันจะให้ตังค์ตำรวจ
ไม่สงสัยมันทำพฤติกรรมนี้แล้วมั้งถึงจะไม่ให้ตำรวจทีหลัง
ไม่ใช่ก่อนนั้นเลย
เหรอ
ก่อนนั้นเลย นี่ตำรวจจะพามันไปไง แต่มันไม่ไปไงมันแบบว่า ล็อกคอตำรวจแต่แย่งปืนเลยนะปืนลั่นด้วยนะกะ
เออ คืนลั่นใช่แหละ
เออแต่ไม่โดนใครอ่ะ
ไม่โดนใคร
เออ ก็อยาก
มันเอามือปิด เอามือเอามือ
ทำร้ายเจ้าพนักงานด้วย
เออ
อ้าว
ทำแบบนี้แล้วก็แย่งปืนกันแล้วก็
อ่า
มันยางอะไรนี่
ปืนลั่น
เออ
มันเป็นยางอะไรนี่
ทำไมข่าวมันเงียบอ่ะเออมัน แสดงว่าพอไอ้ดำเนินตามข้อกล่าวหาแล้วเนาะข่าวเลยเงียบไป แต่ว่าเขาจะระงับวีซ่าอีกแล้วนะ เออแปลกๆว่าภูเก็ตมีแต่เรื่องแล้วตอนนี้มีแต่เรื่องนักท่องเที่ยวเลยเนาะ แต่ว่าจะปราบไอ้ มาเฟียไม่เห็นมีเลยอ่ะ เออไม่ว่าเดี๋ยว จริงๆเสียงจริงว่าพ่อเมืองคนใหม่ เดี๋ยวจัดการเรียบ กล้าว่าไหม โน่ ต้องใช้เวลาแหละเรื่องนี้ มันมีมานานแล้วเหรอ เพราะธุรกิจในภูเก็ตน่ะมีแต่ของต่างชาติทั้งนั้นเนาะ ต่างชาติมีหุ้นทั้งนั้นเลย ธรรมดาแล้วไป ช่วงนี้
นี่แต่ตำรวจยังเอาเป็นเรื่องเลย
ฮะ
ตำรวจไม่เอาตังค์เป็นเรื่อง
เออตำรวจไม่เอาตังค์เป็นเรื่องเลยเหรอ เขาก็คงคิดแล้วเนาะโอ้ คิดว่าแค่ใบขับขี่
ตำรวจ ตำรวจก็ปรับอันนี้ใช่ไหม
บ้านมันไม่มีตำรวจจราจรเปล่า
แล้วมันถ่ายรูปอยู่แล้วใครจะกล้าเอา
อ๋อ
เออ
ถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปอยู่แล้ว
เออ แปลกเนาะ เอาว่ากันไป
ว่ากันไป
วางยังไงเราก็เป็นท่องเที่ยว
ฟังหูไว้หู
ว่ายังไงเราก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกไข่มุกแห่งอันดามันอยู่แล้ว <laughs> เราดังอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้รับทรัพย์
อะ อ๋อ
มาดามแป้ง
ดีแล้วล่ะมาดามแป้งมาเป็นนายก สมาคมฟุตบอล
อ๋อวันเกิดมาดามแป้งอยู่